สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูสวนอ้อยค่ะ สวนไร่อ้อยเขาปลูกอ้อยนะคะ เมื่อปีที่แล้วน้ำมันท่วมหนักแล้วเขาไม่ได้ผลผลิตมา ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เขารื้อแล้วก็ทำใหม่ค่ะ สังเกตดูไหมคะว่าบริเวณตรงร่องของอ้อยจะไม่มีหญ้าขึ้น หญ้าไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ นี่ค่ะ เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ก็เลยทำให้หญ้าไม่กล้าขึ้นเลย เพราะว่าหญ้าเป็นวัชพืชของเขาเนาะ เขาก็ต้องฉีดทำลายก่อน อ้อยเขากำลังสวยเลยนะคะช่วงนี้ เพราะว่าอ้อยเขาจะชอบแล้ง ถ้าเกิดน้ำมากเกินไปเขาก็จะเน่าตาย ตอนนี้เขากำลังสวย ยาฆ่าหญ้าพอเขาฉีดปุ๊บเขาจะบอกเลยนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงวัวแถวนี้ ถ้าเกิดว่าวัวมากินหญ้าหรือมากินอ้อยแล้วโดนยาฆ่าหญ้าแล้วตาย เขาจะไม่รับผิดชอบเลยจ้ะ เพราะเขาได้บอกไว้แล้ว นี่นะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งหมดเลย พอผลเสียก็จะเสียต่อดินเนาะ ถ้าสำหรับยาฆ่าหญ้า ดินถ้าเกิดเราจะกลับมาทำนาทำไรอีกเนาะ มันก็สภาพดินมันเสีย หลังจากนี้ก็อาจจะมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นบริเวณที่นี้ เช่นว่าถ้ามีหนอนก็จะหนอนเยอะมากค่ะ หลังฉีดยาฆ่าหญ้า ค่ะ วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูสวนไร่อ้อยที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ หญ้าไม่มีเลย ตรงร่องๆเขาจะฉีดหมดเลยค่ะ ยกเว้นบริเวณที่อ้อยเขาเกิด วัวควายก็อย่ามาหากินอ้อยของเขานะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ